นี่คือน้อยนานะพี่น้อง อันนี้คือน้อยนาพันธุ์อะไรนะฝ้ายเขียวเกษตร2ซื้อมาจาก โคราชนะพี่น้องซื้อมาจากโคราช ปลูกไปเป็นแถวที่เห็นไม้ปักไว้นี่แหละ โอ้ใบมันเหลืองหมดเลยนะพี่น้องมันไม่โดนฝน มันโดนเหมือนกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันตก แล้วมันก็ หยุดตกเฉยๆเลย7 วัน 8 วันมาละ มันร้อนตรงนี้เพราะว่าพี่น้องสังเกตแถวนี้มันจะไม่มีหญ้า มันไม่มีหญ้า แผ่นดินมันจะร้อนตรงไหนที่ไม่มีหญ้า แผ่นดินมันจะร้อนมาก ถ้ามันไม่ตกมาอีกสัก1 อาทิตย์นี่ คงต้องทำแบบงวดที่แล้วที่ทำคลิปให้ดูนะพี่น้องก็คือ หาบน้ำรถเพราะว่า อุปกรณ์ เดินท่อน้ำยังมันไม่มี ยังไม่เสร็จแล้วก็ งบยัง <laughs> หาไม่เจอเลยพี่น้องนะ โอ้อันนี้มัน อันนี้ถึงกับ ไหม้เลยนะพี่น้องหรือไหม้เลยไหม้เลยแต่ยังดีหน่อยตรงโคนมันเนี่ยมันยังออกติ่งอยู่มันยังไม่ตายนะ ต้องเอาหญ้ามัดบังมันเลยเนี่ยพี่น้องโอ้โห ตายมันร้อนจัดมันร้อนจัด แต่คนทำเกษตรผสมผสานนะ เนี่ยทำแบบผสมผสานเลย ตาม พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทำเกษตรผสมผสานทำไม่ต้องมากทำ แบบยั่งยืนเลยนะเนี่ยผมปลูกทั้งหมดนะ50 ต้นนะพี่น้องปลูกทั้งหมด50 ต้น ก็ ประมาณสัก2 งานน่าจะได้2 งานประมาณนั้น แล้วก็ปลูกพืชประมาณ10 ชนิดพี่น้องปลูกประมาณ10 ชนิด ปลูกว่าเอาพอว่าเรา เอาไปจำหน่ายเองได้อะไรเองเพราะว่า ห่างไปจากนี้ประมาณสัก2 กิโลมันมีตลาดนัดนะ ตลาดนัดจันทร์ พุธเสาร์ซึ่งเราก็ ถ้าไม่มีผู้มารับเราก็เอาไปขายเอง ทำแบบพอเพียงอะพี่น้องไม่ทำเป็นเชิงเดี่ยวแบบแถวนี้เขาจะทำไร่อ้อยกันนะเนี่ยเขาทำไร่อ้อยรอบๆเนี่ยเป็นไร่อ้อยเป็นไร่มันนะ มีเราเนี่ยแปลกประหลาดอยู่เนี่ย แล้วก็รกเนี่ยมองไม่รก แต่ถ้าไม่ได้หญ้าพวกนี้นะโอ้โหต้นไม้นี่ตายหมดแน่พี่น้องตายหมดแน่เลย ดีนะได้หญ้าพวกนี้มาซับ ไว้ได้เยอะเลย ซับไว้ได้เยอะ ไม่งั้นนะ ต้นไม้นี่มันร้อนตายหมดเลย ดีหน่อยนะ ตรงเมื่อกี้พี่น้องจะเห็นว่า ใบมันเหลืองมันแห้งนะแต่แถวเนี้ยรก ใบเขียวเขียวเขียวไม่เหลืองนะไม่เหลือง พี่น้องต้นนี้ดูต้นนี้ เห็นไหมตรงนี้มันเตียนนะดูใบมันไหม้เลยดูใบไหม้เลย ถึงบอกว่าโห รกก็ต้องยอมรกแหละเพราะว่า มันไม่ตายแน่ในแบบนี้ไม่ตายไม่ตาย ต้องทำแบบนี้แต่พี่น้อง ต้องทำแบบนี้นะ